สวัสดีครับผมกับช่อง MOZA Toy and Model วันนี้เราจะมาแกะโมเดลกันอีกแล้วนะครับผมเรามาแกะโมเดลที่มันไม่ใช่ โมเดลกาชาปองกันนะครับ ซึ่งโมเดลที่เราจะมาแกะกันในวันนี้มาจากเกม Genshin Impact อีกแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นโมเดลจีนนะครับ ก็คือมันเป็นโมเดลที่แบบเขา pre-order กัน แต่ว่าผมไม่ได้ pre นะ มันเป็นโมเดลจีน จีนเลยมาแบบจีนจีนเลย <laughs> ซึ่งเกมนี้มันก็มาจากจีนอยู่แล้วนะครับ แล้วผมก็ไม่แน่ใจ มันเหมือนจีนเกรด A มากกว่า มันไม่ใช่จีนแบบสั่งจาก official อ่ะ ซึ่งแบบผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะเป็นแบบ มาเป็นแบบตัวแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวขอหยิบกล่องแป๊บหนึ่งนะ ซึ่งกล่องของมันเนี่ยใหญ่มากนะครับผม ก็คือ ตัวละครตัวนี้นะครับ มาจากเมืองหินนั่นเองนะครับผม เป็นผู้หญิงนะครับ ผมสีขาวๆ เพื่อนๆน่าจะเดาออกนะครับผม นั่นก็คือตัวนี้เลยนะครับ ก็คือตัวเจ๊ Ningguang นั่นเองนะครับ มาเป็นตัวใหญ่ๆ นั่งเก้าอี้เท่ๆมาเลยนะครับ แต่กล่องเนี่ยค่อนข้างที่จะยับหน่อยนะ มันจะแบบ จะส่งอ่ะ ขนส่งอ่ะ เนี่ยเห็นไหมมันจะมีรอยนะครับ เราจะไม่เก็บกล่องไว้นะครับ เราจะดูตัวข้างในกัน โอเค เดี๋ยวเราไป เปิดกล่องดูตัวข้างในกัน ซึ่งกล่องเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเป็นแบบ เพื่อนๆที่เก็บกล่องนะครับผมบอกเลยว่า เรามาดูรอบกล่องกันดีกว่านี่ถ้า เป็นตัวของ Official ก็จะมาเป็นแบบนี้นั่นแหละนะครับ มาเป็นเหมือนกับตัวของเขาเลยนะครับ ซึ่ง กล้องมันค่อนข้างที่จะ ไม่หมดนะครับ แล้วก็ดูกันนะครับ มันก็จะมีตัวละครตัวนี้นะครับ ชื่อของเขาก็คือชื่อ Ningguang นะครับ มาจาก เมืองหลีเย่นั่นเองนะครับ เป็นธาตุหินนะครับ เป็นตัวสื่อเวทนั่นเอง แล้วก็เขาจะนั่งบนเก้าอี้นะครับ แล้วก็มี เหมือนข้างหลังนะครับ เหมือน ฉากข้างหลังนะครับ แล้วก็จะมีพวกท็อปวางเพิ่มนะครับผม มีป้ายเพิ่มนะครับ มีอันนี้มาเพิ่มนะครับผม แล้วจะมีโคมไฟ นะครับ ของ Official เขาจะเปิดได้นะ โคมไฟตัวนี้สามารถแบบเปิดได้ แล้วก็มีแสงไฟ แต่ตัวนี้ไม่น่าจะได้ นะครับ แล้วก็กล่องข้างหลังก็จะเป็นเหมือนแบบ ภาษาจีนอะไรต่างๆ แล้วก็ เจ๊หนิงเหมือนเดิมนะครับ เรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่านะ แล้วก็จะไปดูตัวโมเดลข้างในกัน โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงขอเปิดก่อน ซึ่งกล่อง ก็มาแบบยับยับมาเลย แต่ว่าตัวข้างในก็ค่อนข้างที่ จะดีนะผมว่า โอเคออกมาละ ก็จะมีหลายๆชั้นนะครับ เดี๋ยวเราเอาชั้นสุดท้ายก่อนละกัน นะ แกะของชั้นสุดท้ายก่อน ก็จะมี แปะแบบสกอตเทปมา ซึ่งมันก็ ค่อยๆเปิดแล้วกัน โอเค มันมีล็อกตรงไหนเนี่ย อ๋อตรงนี้ หมุนเพลินเลย หมุนเพลินเลย โอเค อ่ะเอาตัว นางเอกเก็บไปก่อน มันจะมีทั้งหมด3ชั้นนะเพื่อนๆ มันจะมีทั้งหมดมา3ชั้นนะครับ เดี๋ยว โอเคยกออกก่อน ดูไปทีละชั้นละกันนะ แล้วมันจะมี3ชั้นนะครับผมตัวนี้ ซึ่งราคา ไม่แรงเท่าของถูกลิขสิทธิ์ <laughs> บอกงี้ดีกว่า ไม่แรงเท่าของถูกลิขสิทธิ์ <coughs> โอ้ย ขอโทษทีครับเพื่อนๆพอดีมีไอนิดหน่อย นะครับ แล้วก็ ชั้นแรกนะครับมันจะเป็นฐานของเขา ซึ่งฐานของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่ใหญ่มากนะครับ คือสี่เหลี่ยมนี้ นั่นเอง นะครับนี่ สี่เหลี่ยมนี้เลยก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะแบบ ใบเขาเรียกใบอะไรนะใบของจีนอะเนี่ยด้านนี้ นะครับ ก็วางไว้อย่างนี้เลย ฐานอันแรกนะครับฐานอันที่หนึ่ง แล้วก็ฉาก แพ็คที่2ก็จะเป็นฉาก แบบนี้นะครับ ฉากแบบนี้เลยเดี๋ยวเรามาแกะกัน มาต้องหาสกอตเทปที่เขาแปะๆมานะครับเพื่อนๆ เราจะได้แบบ ไม่หัก แต่เขาก็ค่อนข้างที่จะแปะมาเยอะดีไม่ให้มันหลุด แต่ถ้าเป็นแบบกล่องสำหรับ Official อ่ะ ผมเห็นแล้วว่ากล่องเขาอ่ะสวยมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยาก แล้วก็สนับสนุนอันที่ ถูกลิขสิทธิ์ดีกว่า นะครับ อันนี้เอาเป็นของที่จีน บางทีก็ อาจจะมีรอยนู่นนี่นั่นมากนะครับ ขัดหูขัดตาบ้าง แต่ว่าก็ พอรับได้นะครับ นี่อันนี้เป็นฉากนะครับ ฉากที่1นะครับ ซึ่งสำหรับผมมันก็จะมีรอยนี้นี่นะ รอยแบบรอยเปื้อนอะแต่ก็ไม่เปื้อนหรอกมั้ง ไม่รู้สิ ผมไม่แน่ใจ ว่ามันเป็นรอยแบบนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วหรือเปล่านะครับ แต่ก็อันนี้ก็ หมึกมันก็ดูแบบ ไม่เข้มมากอะไรเงี้ย มันแบบมาจางๆเลยนะครับ ข้างหลังก็จะมีรอยแบบไอ้น้ำเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เนี่ย แล้วก็เอามือไอ้นี่เอานะครับ มันก็ไม่หายหรอก เนี่ย ตามราคาเพื่อนๆตามราคานะครับ แล้วก็อักวางไว้ก่อน แล้วก็จะมีกล่องใส่ พวกเนี่ยเอกสารที่มากับเขานะครับ แล้วก็อันนี้มีอะไรบ้างอ่ะ อุ้ย อันนี้เป็นควัน ที่เสียบกับไอ้นี่ แต่ว่าของจริงที่ขาย pre-order เขาจะมีแง่งเหมือนแบบลวดมาเพิ่มความแข็งแรงนะครับ อันนี้มันมาแบบ เป็นแบบ ซิลิโคนมาเลย อาจจะมีเอียงได้ในอนาคตนะ ผมว่า โอ้กล่องสั่น เดี๋ยวขอแกะ พ็อปอันนี้ก่อน พอวันนี้มันก็จะมี3ชิ้นนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกล่องเอกสารนั่นเอง แบบเป็นพวกแบบกระดาษเอกสารจีนอะเนี่ย คัมภีร์จีนอะไรเงี้ยเนี่ยเห็นไหมครับคนสมัยก่อนในเกมมันก็มีนะครับ แล้วก็มีอีก3ม้วน มี3ม้วนนะครับผม เดี๋ยวขอแกะก่อนแป๊บนึง แล้วก็มี3ม้วนนะครับ ซึ่งพวกนี้มันก็จะมาวางแบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แบบนี้เลย วางแบบนี้เลย ใส่ไว้ในนี้แบบนี้เลย ตามใน ตัวโมเดลนะ แล้วผมว่าประกอบก่อนดีไหมไม่แน่ใจหรือว่าเอาออกมา วางก่อน เอาออกมาวางก่อนแล้วกันนะ ตัว แล้วก็สุดท้ายก็คือตัวของ เจ้หนิงนะครับผม ซึ่งเราก็จะมาแกะก่อน อันนี้ก็จะเป็นสกอตเทปที่แบบปิดไว้แบบยาวๆเลย เพราะว่ากันตัวเขา หักนะครับ ถ้าแบบใส่มาไม่แน่นพอก็จะหักได้ ก็เดี๋ยวก็ต้องดูตรงส่งอีกนั่นแหละว่า ออกมา ไอ้นี่ไหม ถ้าแบบบางร้านนะครับ โอเค ชิ้นที่หนึ่งก็จะเป็นเหมือนโคมไฟ นะครับ ซึ่งของ Official เนี่ย ตรงเนี้ย เขาสามารถมีแบบเป็นถ่านมาให้ แล้วก็ แปะแล้วก็เปิดเป็นสวิตช์อันนี้ตัวนี้สามารถเปิดเป็นสวิตช์ได้ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ตั้งไว้สวยๆ ที่ๆสวยๆ เท่านั้นเอง นะครับ วางก่อน แล้วก็มี อันนี้เหมือนไปใช่ปะผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกยังไง เขาเรียกเหมือนแบบที่สูบ แล้วก็มีเล็บ ของเจ้มาให้ด้วย แล้วก็ใส่นะครับผม ใส่ตรงมือนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ระวังหล่นหายนะเนี่ย เล็กๆอย่างเงี้ยหล่นนี่ นะครับ แล้วก็ โอเค เก็บตัวเขาไว้ก่อน เก็บตัวเขาไว้ก่อน เอาอันนี้ก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนที่เสียบกับควันนะครับ เหมือนแบบ โอเค มันเป็นพ็อปอีกพ็อปหนึ่งนั่นแหละ แล้วก็มี แท่นอีกแท่นหนึ่งนะครับ ซึ่งพัสดุก็โอเคนะครับ โอเค แล้วก็วางก่อน แล้วก็มาดูที่นางเอกของเรานะครับ เป็นพระเอกไม่ได้ต้องเป็นนางเอก เพราะเจ้สวยมาก นะครับ โอเค เฮ้ย สวยอ่ะ สวยเลย เดี๋ยวเอากล่องออกก่อน ขอกล่องออกแป๊บ งานถือว่า ใช้ได้นะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย จะทุลักทุเลนิดหน่อย <laughs> งานถือว่าใช้ได้รายละเอียดถือว่าโอเค ดูรายละเอียดหน้าตาของเขา ผมว่าโอเคนะเนี่ย หน้าตาใช้ได้เลยไม่แบบ หน้าตาดี หน้าตาดีมากนะครับแล้วก็มีรอยนิดหน่อยนะ ตรงนี้ ตรงส้นนี้ อาจจะไม่ใช่นะอาจจะเป็นรองเท้าทรงเขาผมนึกว่ารองเท้ามันเป็นรอยไม่ใช่ว่ะ มันเป็นทรงของรองเท้าเขาเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาวางกันมาวางโมเดลกัน ครับขั้นตอนแรก เราวางฉากก่อนแล้วกันนะ ฉากของเขาวางยังไงนะ ก็คือนี้วางอย่างนี้ โอ้โห มันก็จะ มีความแบบแน่นไม่เท่ากับ ของ ที่เขาทำมาหนึ่งใบลงไปนั่นละสวย แล้วก็นี้ นะครับ ปึ๊บ นั่นแหละสวยลงได้ แล้วก็นี้ วาง แล้วก็ยังไงต่อ นะเดี๋ยวนะ ขอลองดูกล่องหน่อย ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันจะไปยังไง แล้วก็วางอันนี้วางอันใหญ่ แล้วก็วางอย่างนี้ อย่างนี้เหรอใช่ไหม ซึ่งไม่แน่ใจนะนี่ของแบบ วางแบบไม่แน่ใจเลยอะ นี่งานนี้เหรอนี่งานนี้เสียบไหนอะ รูนี้ น่าจะเสียบรูนี้ นี่ความแบบน่าจะล้วนๆมันไม่มีใบประกอบไงเราก็ต้องแบบ ดูสด แล้วมันก็มีรูอย่างนี้นะครับแล้วก็เสียบ ไปกับอันนี้ ใช่ไหม น่าจะใช่ละแต่ว่า มันก็จะ หลุดหน่อย โอเคนี่นี้ได้แล้ว เอาล่ะ แล้วก็ ไปของเจ้ ไปของเจ้ นี่ดูรายละเอียดก่อน มันก็จะเป็นทรงแบบคนถือ ไปนั่นเองแล้วดูก่อนว่ายังไง นะ อ๋อมันเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นนิ้วอะไรอะนิ้วไหนเนี่ย เดี๋ยวนะขอดูแป๊บ นะฮะ เขาจะถือมาอย่างนี้ นะเดี๋ยวไม่เห็น เพื่อนๆไม่เห็นนี่เขาจะถือมาอย่างนี้ นะครับ เสียบนิ้วนี้แล้วก็ มีนิ้วนี้ มาติด เดี๋ยวผมขอติดข้างนอกดีกว่าติดไกลๆแล้วมันยากนะครับ อ่ะโอเคได้แล้ว ตอนแรกอะผมเข้าใจผิดว่าอันเนี้ย เนี่ยอุ้ยหล่นโหโดนนิดเดียวไม่ได้เลย อันเนี้ยคือแบบมีเล็บอีกเล็บนึงแต่ไม่ใช่นะครับมันคือเล็บที่ไม่มีไปนะครับผมซึ่งเราจะเก็บไว้อย่างนี้ กันหาย <laughs> นะครับซึ่งมีไปเนี่ยมันก็จะมีเล็บมาให้นะครับเนี่ยจะมีเล็บมาให้ แล้วเราก็ใส่ไปที่เล็บนิ้วโป้งเลยนะครับ แล้วก็มันจะตกง่ายมากห้ามไปโดนเด็ดขาด มันจะแบบ มันจะอยู่ทรงยากมากนะครับ ใส่ก่อน โอเคได้แล้วนะครับแล้วก็ยกอันนี้ออกก่อน เพื่อความ ง่ายต่อการวางเจนะครับ โอเค แบบนี้ นะครับ นี่เลย แล้วก็วางพวกนี้ไปเป็น prop นั่นเองนะครับเอาวางไหนดี หาองศาก่อน แล้วก็วางปึ๊บ อันนี้ใส่ไป ความเรียบร้อยนี่ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เท่ไหมสวยไหมผมว่าสวยอยู่นะ ก็ค่อนข้างใหญ่ใหญ่อยู่นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขอปรับระดับกล้องหน่อย เดี๋ยวกล้องมันล็อกไปโอเค มา นี่โอ้โหเด้นะครับราคา ถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะครับ inbox มาถามได้นะครับเดี๋ยวผมบอกให้นะครับราคา ไม่แรงมากนะครับแล้วก็ได้ตัวที่ยาว ก็ประมาณไซส์ประมาณ27เซนนะครับ27รวมฐานนะครับ ถ้าไม่รวมฐานมันก็จะแค่แบบ18นะครับสำหรับ ตัวนี้มันก็จะมีแค่ มันมี2ราคานะโมเดลจีนอะมันจะมีราคานี้ที่รวมแท่นนะครับแล้วก็เป็นราคาแค่มีแค่เจ๊ตัวเดียวกับไอ้ตรงนี้นะครับ แค่นี้ มันจะมี2ราคาตาม โมจีนแล้วนะครับเท่ไหมผมว่าเท่อยู่นะ ก็ จบแล้วนะครับผมสำหรับตัวแกะกล่องโมเดล Genshin Impact ตัว Ningguang ไซส์ก็ประมาณ1/7นะ 1/7 นะครับ 1/7 ก็สวยดีแล้วก็เท่ดีนะครับราคาไม่แรงเป็นโมจีนนะครับ แต่ก็เพื่อนๆก็ต้องยอมรับด้วยนะครับมันเป็นโมจีนแล้วก็มันไม่ได้ถูกลิขสิทธิ์ ถ้าอยากถูกลิขสิทธิ์ก็ต้องรออีกประมาณปีนึงนะครับมันจะแบบ pre-order มาให้นะครับก็ต้องรอกัน ก็ ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับให้กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่ผมมีคลิปใหม่ๆลงกันด้วยนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับ